ไม่ได้ไล่ไก่ชักมาไล่ไม่ได้ วันนี้ไม่รู้จะได้ไก่ไหมนะฮะนี่เราเทสระบบวิชาจับไก่ นี่ฮะ มันกินอาหารเยอะดีนักนะเราก็จะจับมันแล้วเราก็ลองดูซิว่าถ้ามันไปขันในท้องมันจะดีไหมนี่ระบบนี่เป็นไงฮะนี่เป็นไงระบบดึงดูว่าสายอยู่นี่ดูเป็นไงนี่เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมโอ้ยสองตัวนั้นเลยนี่ ลูกชายหนูมาทำบาปอะไรตรงนี้เนี่ยฮะฮะ ฮะลูกชายนี่ เทียไปเดินอยู่งั้นมันไม่มันก็หนี มันทำตัวปกตินี่เห็นไหม นี่ดู นี่กำลังขึ้น นะครับกำลังขึ้นแล้ว นี่ไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน นี่ฮะเชือกรอพร้อมนะฮะนี่ ชอบเข้ามากินอาหารควาย เอ้าแล้วนี่ใส่อาหารไปแล้วเหรอ อ๋อใส่แล้วโอเค ไหนไปหาเดี๋ยวพาไปดูควายดีกว่า นี่ตัดแต่งต้นนี้หน่อยครับมันมีนี่เยอะ เพียเพ้อมันลง จะได้กินไม่รู้ไก่ ลูกชาย ฮัลโหลลูกชายฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีคุณนำทัพด้วยนะฮะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย โอเค แล้วไก่ไม่เห็นมาสักตัวเลย นี่ นี่ นี่ครับไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะสุ่มกำลังจะลงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูควายมั้งดีกว่าแล้ววันนี้เดี๋ยวอัปเดตนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับผมไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะครับเดี๋ยวอัปเดตหลายๆอย่างเลย นะควายก็อยู่นะฮะอยู่ในแปลงปล่อยนะครับอยู่ในแปลงปล่อยนู้นเห็นไหมฮะทุกท่านเห็นเนาะนี่ครับวันนี้ผมมีการปลูกหญ้ากินนีนะครับ กินนีมูลิเวอร์นะครับก็แบ่งแปลงที่อยู่ใต้ร่มไม้นะครับที่เมื่อก่อนเนี้ยเราปลูกแพงโกล่าไปเนาะแล้วมันไม่ขึ้นนะครับมันไม่ค่อยขึ้นขึ้นไม่ดีนะครับ วันแรกตอนช่วงแรกเราก็มาเดินระบบน้ำก่อนผมก็มาเดินระบบน้ำไว้โอ้โหปวดตัวหมดเลยนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ก็เอา ให้ คนงานมาช่วยนะครับเนี่ย ขุดเอาจอบขุดนะแม่เนี่ยจอบขุดไว้ไม่รู้ใครเห็นลายป่ะครับเนี่ยมีการเอาจอบขุดแล้วก็ปลูกเป็นหย่อมๆเลยนะครับเป็นหย่อมๆปลูกกินนีมูลิเวอร์ไว้นะครับเดินท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยผมก็ขุดไว้เงี้ยครับเนี่ยให้คนงานคอยขุดไว้แล้วก็ปลูกไว้นะครับเดินสปริงเกอร์ตัวนี้ก็วงรอบตัวนี้เนี่ยสปริงเกอร์เนี่ยได้ประมาณสัก มันประมาณเกือบ10 เมตรเลยนะถ้าน้ำแรงๆนะครับแต่ว่าผมเอาแค่วงรอบประมาณสัก3 เมตรพอนะครับวงรอบ3 เมตรแล้วก็เลยระยะห่างสปริงเกอร์ก็คือ6 เมตรนะครับเพราะว่าแต่จริงๆแล้วผมลองตอนที่ลองอ่ะวงรอบมันประมาณ5 เมตรกว่า นะครับวงรอบมัน5เมตรกว่าก็คือถ้าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณสัก10เมตรเลย นะครับแต่ผมกะเอา3เมตรพอนะครับก็เลยห่างกันประมาณนี้6เมตรนะครับสวัสดีคุณอัดเมืองชนด้วยนะครับนี่ฮะผมก็ทำมาประมาณ4ร่องเนี่ย1ร่องเพราะมันใต้ต้นกระท้อนนะป่ากระท้อนมันก็ไม่ค่อยมีแดดลงนะครับแล้วก็นี่ก็คือ2ครับนี่ฮะร่อง2นี่ร่อง2แล้วก็3นะ3อยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่รู้กบไปยังนะผมเหยียบไปเดี๋ยวกลายเป็นไปกบของเขาเฉยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่อันนี้3ร่อง3นะฮะ ตรงนี้ร่อง3แล้วก็ ร่อง4อยู่อันนี้ครับเราปลูก4ร่องนี่ฮะ นี่ ร่อง4ผมใส่อย่างนี้เลยนี่ เราเดินระบบน้ำเรียบร้อยผมคิดว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเพียงพอ นะครับในบางส่วนของควายแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะเดินแปลงข้างบนนี่จะเดินสปริงเกอร์แบบนี้แล้วก็จะเอาให้ละเอียดแบบนี้ นะครับเพื่อที่มันจะได้ น้ำจะได้ทั่วถึงนะครับ นะด้านแปลงสปริงเกอร์ด้านบนนะครับอ่ะตอนนี้ก็กำลังจะปล่อยควายนะครับกำลังจะเอาไปลง น้ำนะฮะก็เดี๋ยวพา ตรงนี้ก็เนี่ยตรงนี้ปลูกไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม นะครับพี่ๆดูกันนะครับสวัสดีพี่วิศวะด้วยนะฮะนี่ฮะ ผมปลูกไปหมดแล้วนะครับ สปริงเกอร์ ทั้งหมด แต่ตอนนี้บางอันเนี่ยวันนั้นที่เอามาเนี่ยยังขาดอยู่ผมจะเอาทุกช่วง6เมตรนะฮะหัวสปริงเกอร์ทุกช่วง6เมตร นะครับ เอาวงรอบแค่3เมตรพอ เพื่อมันจะได้ชุ่ม โอ๊ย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  นี่ครับ เดินมาแล้วเจ้ายักษ์ใหญ่ฟ้าพญาบุรพา นี่ ยักษ์ใหญ่เผือกของเราลูกนะครับ ตัวแรกนี่คือลูกของนะครับเจ้าแก้วฟ้านะครับแล้วก็ แม่ทองนะครับเหล่าพี่หนุ่ยหน่ายนะครับแม่ทองนี่เป็นลูกกล้วยหนองบัวนะครับนี่ ไอ้นี่ยักษ์ใหญ่เลยนะครับเหล่า นะครับเหล่าพี่โต้งสลายุทธนะครับควาย5เซียนนะครับอันนี้ลูกแม่ชบาแก้วนะครับนี่ตัวนี้นี่โอ้โหนี่ยักษ์ใหญ่ครับนี่ตระกูลดาวครับปากกายดาวบุรพานะครับนี่เจ้าพลอยบุรพานะครับนี่เรากำลัง ไปที่ เรียกว่าอะไรอะ ไปอาบน้ำนะฮะไปแช่น้ำหน่อยนะฮะสวัสดีคุณเมธีด้วยนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาที่ชมที่บ้านรักควายนะครับบายคุณเอ็กซ์ตอนนี้เนี่ยควายเรามีอยู่5ตัวนะฮะเหลืออยู่5ตัวเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเราส่งไปหาพี่อุ่นนะครับ ให้พี่อุ่นช่วยผสมให้ทั้งหมดก็คาดว่าถ้าท้องก็คงจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับทั้งหมดเลยนะฮะนี่ ตอนนี้มาครั้งนี้ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเจ้าประกายดาวบุรพาน้ำเหนือบุรพานี่โอ้โหใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับนะฮะ สวัสดี คุณเก่ง อิทธิฤทธิ์นะครับนะสวัสดีครับติดตามครับสวัสดีนะครับพี่นะฮะนี่ครับนี่ยักษ์ใหญ่ เจ้าประกายดาวบุรพาวัดล่าสุดนะฮะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยหลัง162หน้า157 2 ปี 2 เดือนนะครับคือตัวนี้นะฮะตัวดำนี้ นะครับนี่ ตัวดำนี้ อ้าว เจ้าน้ำเหนือครับ นี่ ควายห้าเซียนของผม วัดเมื่อ3 เดือนที่แล้ว 2-3 เดือนที่แล้วก็หลัง168หน้า165นี่ครับควายห้าเซียนเจ้าน้ำเหนือบุรพา นี่ปะ ลูกแม่ชบาแก้วใหญ่มากยาวมากนะครับ1 ปี 3 เดือนมั้งนะครับ นี่ครับโอ้โหไง เจ้า ประกายดาวบุรพาผม โอ้ตระกูลดาวผมไง นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศบ้านรักควายตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ฝนตกมา เกือบ2-3 วันติดแล้วนะฮะ2-3 วันติดแล้วนะครับฝนตกตลอดนะครับฝนตกตลอดนี่ฮะ ยังไงลูกสาว เจ้าประกายดาวบุรพา นี่ไงใหญ่ไหมครับยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ที่ชลบุรีนะฮะ ยักษ์ใหญ่ชลบุรีนี่ ตอนนี้เราเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกำลังจะกลับมาจากบ้านพี่อุ่น7 ตัวนะฮะ7 ตัวที่จะกลับมานะครับบ้านอาจารย์อุ่นนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ ตัวนี้นะ นินบุรพาลูกแม่ชบาแก้วกับแสนอุทัย นี่ตัวนี้ก็ลูกแสนอุทัยนะฮะ นี่ ประกายดาว ประกายดาวบุรพาลูกแสนอุทัยกับแม่นับดาวบอกแล้วนะตระกูลดาวไม่ผิดหวังนะครับผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเฮ้ย เป็นแผล เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยเป็นอะไรอ่ะ เพิ่งโดนกันวันนี้ป่ะเนี่ย เนี่ยแมลงวันตอมแล้วเนี่ย รอ ใช่ไหม เอ้ยโดนนานแล้วเนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ย มันโดนอะไรอ่ะ รอ ต้องคอยดูนะเผื่อฉีดไอยาฟ้ามันนะ นี่ครับ ควายห้าเซียนผมไง บึมบัมซัมเบ้ไหม นี่ฮะ ลูกกระทิงคู่กับแม่พูนทรัพย์โอ้โห ใหญ่จัง ใหญ่มากนะฮะผมบอกเลย170แน่นอนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ ต้องมี160อ่ะ เอา158ก็พอเผือกยักษ์ตัวนี้ของผมนะฮะ นี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็นนาย่านะฮะ นาย่าแพงโกล่า นี่แล้วก็ ปล่อยมันเล็มหน่อยเจอหญ้าหน่อย นี่ตัวนี้ก็ต้องมี170แน่นอนครับเจ้าประกายดาวบุรพา นะครับนี่ฮะ นี่ โอ้ใหญ่มากนะครับ2 ปี 2 เดือน หน้า157หลัง162นะครับตระกูลดาวครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับนี่ก็คือ ยายเขานะฮะละอองดาว5 ล้านนะครับที่เป็นเผือก แม่เขาคือเจ้านับดาวนะครับ ละอองดาวนี่เผือกเกือบ160นะแม่เขาเนี่ย163นะฮะนับเจ้านับดาวสูงนะครับใหญ่มาก นะครับตระกูลดาวตัวเขาเนี่ยน่าจะต้องมี170บวกลบนะครับ เพราะนี่มันเกินมันไปแล้ว มายังมาแต่โครงอยู่เลยครับเนี่ยฮะยังมาแต่โครงอยู่เลย นะยังมาแต่โครงอยู่เลย ก็ วันนี้นะฮะบรรยากาศนี่ครับ เอาลงไว้ได้เลยนะ ถ้าจะลงหรือปล่อยมันเล็มก่อนก็ได้ ปล่อยมันเล็มก่อน นี่ เก็บหอยขมเหรอ นี่ ดูลูกชายผมนี่ ยังไงลูกโอ้โห ยังไง นี่ มาดูควายกับป๊าป๊าเหรอฮะมาดูควายกับป๊าป๊าเหรอครับ ฮะ มาดูควายกับป๊าป๊าเหรอครับ นี่ลูกชายผมชื่อโลมนะฮะมาดูควายกับป๊าป๊าเหรอมา นี่ นะครับ ลูกเราเราก็อยากโชว์ครับเพราะว่าการโชว์ลูกนี้เป็นความสุขของเราไม่ได้เป็นความสุขของคนอื่นนะครับ ลูกคือกำลังใจ นี่ครับมา จะเล่าตัวไหนดีจริงๆผมก็เล่าไปทุกตัวนะเดี๋ยวว่างๆวันไหนมาเล่าอีกวันนี้อยากให้ชมบรรยากาศมากกว่านะครับตอนนี้ก็เมื่อก่อนนี้แห้งๆครับฝนตกมาฝนเริ่มตกแล้ว ฝนหายไปประมาณ3 เดือนนะครับแต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วผมก็เลยบอกว่าตอนนี้เขียวเนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ย นะครับ แห้งไม่มีหญ้าเลยตอนนี้ต้องมาตัดแล้วนะครับต้องมาตัดแล้ว ไอ้นี่ใหญ่มากอะดูดิ ดูท้องมันดิ เนี่ย มันใหญ่จริงๆนะเนี่ยผมจะบอกให้ เนี่ยควาย5 เซียนผมเนี่ย นะครับอย่างที่ผมบอกเซียนแรกนะฮะตัวนี้ก็คือ พี่โต้งสรายุทธเป็นคนบีดนะครับ คือแม่พูนทรัพย์เหล่าของพี่โต้ง นะครับ ใส่กับเจ้ากระทิงผู้นี่คือเซียนเบอร์1เซียนเบอร์2ก็คือคุณแบงค์นะครับ ไปซื้อต่อที่พี่โต้งมา1 ล้านบาท แล้วคุณแบงค์ก็ขายให้เซียนเบอร์3กับเซียนเบอร์4กำนันบินบรบือกับพี่น้ำระพีพัฒน์นะครับเซียนเบอร์3กับเซียนเบอร์4พี่แบงค์ขายไปในราคา1.5 ล้านนะครับ แล้วก็เซียนที่3นะครับกับเซียนที่4คือกำนันบินบรบือกับพี่น้ำระพีพัฒน์ขายไปที่นะครับ คุณโด้นะครับ ในราคา1.9 ล้าน แต่ผมขออนุญาตไม่เรียกเซียนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวจะดูกล่าวอ้างเกินไปเพราะพี่โดเลี้ยงควายตัวเดียวแต่พี่โดเป็นเซียนไก่ครับใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ ก็แล้วผมก็ควายตัวนี้ซุ่มเลี้ยงอยู่ที่อาจารย์อุ่นนะครับซุ่มเลี้ยงอยู่ที่อาจารย์อุ่นใจแสวง นะครับผมก็อ้าวสวัสดีครับหมอเคนครับนี่คนนี้บอกเลยซุ่มเลี้ยงอยู่ที่อาจารย์อุ่นใจแสวงหมอเคนบอกจะล้วงทีหนึ่งนี่ ต้องยืนบนเก้าอี้ล้วงนะครับนี่ ผมโทรไปหาอาจารย์อุ่นอาจารย์ตัวนี้เป็นไงบ้าง อาจารย์บอกมันใหญ่มากนะครับมันใหญ่มากพี่เอ็กซ์ขนาดหมอเคนยังบอกว่าจะล้วงทียังต้อง จะล้วงทียังต้องไอ้นี่เลยนะครับอ้าวมันจะกัดหมานี่มันจะกัดหมามันมาแล้วครับมันจะใส่กันแล้วนะฮะ นี่มันจะใส่กันแล้วใส่กับหมาหมาน้อยผม แฮปปี้นะชื่อแฮปปี้หมาน้อยชื่อแฮปปี้ นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับอาจารย์อุ่นบอกมันใหญ่มากนะครับตัวนี้มันใหญ่มาก หมอเคนจะล้วงทียังต้องปีนเก้าอี้ล้วงเลยหมอเคนบอกนะครับ ก็เซียนคนที่5ก็การันตีมาพอซุ่มเลี้ยงอยู่ที่อาจารย์อุ่นด้วยครับผมเคยไปเห็นตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็ได้ติดต่อพี่โดก็ขอบคุณพี่โดที่เมตตา นะครับเอาตัวนี้มาให้ก็เซียนเบอร์5ก็คืออาจารย์อุ่นนะครับนี่คือควาย5เซียน อาจจะเราจะเล่นนะ ใช่มันจะไล่หมาแล้วเนี่ยดูมันมาเป็นแก๊งเลย อ่ะนี่มาแฮปปี้นี่ดู นี่ฮะ มานี่ควายไล่หมาแล้วนี่ไปแล้วนะฮะ นี่ควายมันจะไปไล่หมาแล้วนะฮะ มานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่เลย ไอ้ตัวนี้ต่อไปใหญ่แน่นอนครับเนี่ย ใหญ่มากนะตอนนี้155นะครับเนี่ย ใหญ่มากแน่นอนหน้า155 3 ปี 2 เดือนตัวนี้เป็นควายเผือกตัวแรกที่ผมอยากได้เลย นะครับแต่ว่าผมอยากได้เลือดเงินอุทัยก่อนที่ผมบอกผมก็เลยเอาเจ้าสิริมานะครับเจ้าสิริที่เป็นแม่ของเพชรบุรพา10แกนแชมป์นะครับสิริก็เป็นเลือดเงินเข้มๆกับเจ้าหมูนะครับผมเคยเล่าไปให้ฟังแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตอนสิริผสมกลับมาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ว่าแล้วก็มาดูเจ้าเพชรบุรพา10แกนแชมป์ผมหน่อยว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ ตรงนี้ผมก็จะปลูกนะครับกินนี นะครับมูริเวอร์นะครับทั้งแถบเลยถ้าปลูกตรงนี้จบเนี่ยผมว่าผม ควายผม10ตัวนี่สบายนี่ ใหญ่มากครับใหญ่มากจริงๆดูกับคนเลี้ยงเนี่ยครับ นี่ขนาดคนเลี้ยงอยู่บนพื้นที่นะ ต้องบอกว่า เปิ้ลนี่อยู่หลังนี่ ยังอยู่บนพื้นที่สูงกว่านะ เปิ้ลสูงเท่าไหร่เปิ้ล165โหเหมือนในแบบเลย ดูเห็นไหม ดูตัวเตี้ยเปิ้ลตัวเตี้ยกว่าตัวข้างหน้าอีกอะดูดิเห็นปะ เปิ้ลสูง165นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปนี่ครับฝนตกน้ำขังเลย นะครับ นี่ โดนแดดได้แล้วมั้ง
อย่าโดนเยอะเลยเดี๋ยวดำ
เหรออาจารย์ชัยโทรมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปลงน้ำหน่อย สวัสดีคุณณัฐวุฒิ กุญชาด้วยนะครับ นี่ฮะโอ้โหนี่ นินบุรพา แจ๋วมากนะครับ นี่คือแม่เขาเป็นเผือกนะฮะเจ้าชบาแก้วแม่เผือกไซยักษ์สายลึกๆเหล่าลุงแกะลาดยาวแล้วก็มาเป็นเผือกตัวใหญ่สุดของคอกเสเฮงแล้วก็มาเป็นเผือกตัวใหญ่สุดของคอกพี่อุ่นใจแสวงนะครับ แล้วตอนนี้แม่ชบาแก้วก็มาเป็นแม่พันธุ์หลักที่บ้านรักควายบายคุณเอกนี่คือลูกของเขาครับเจ้าตัวดำนี่ นี่ก็หญ้า นี่ฝนตกมาโดนไป3 ฝน 2-3 ฝน ขึ้นอย่างนี้เลย แทบจะตัดได้เลยอ่ะ นี่แทบจะตัดได้เลยอ่ะดูฮะ ใช่ป่ะเปิ้ลแทบจะตัดได้เลยป่ะเนี่ย เขียวแบบว่า แล้วเจอปุ๋ยไปด้วย ไอเนี่ยชอบแกล้ง เดี๋ยวนี้ชอบทำเป็นจ่าฝูง นี่ครับ ไอตัวนี้เปลี่ยนไปมากเลยนะครับเจ้า น้ำเหนือบุรพานะตัวใหญ่บึ้บเลย
ไปไปไป
นี่ มาไงอันนี้นี่ก็ลูกแสนอุทัยนะครับเผือกตัวนี้นะฮะ แม่เขาเป็นลูกเงินอุทัยนะฮะ แม่นุ่นใจแสวงนั่นไง เมื่อก่อนเนี้ยตรงนี้จะกลายเป็นปากของเขานะครับแล้วผมก็เอาทรายมาใส่ นะครับเพราะเวลาเดินขึ้นมาเนี่ย มันจะตัวเลอะ เราไม่ได้ผูกนี่ไว้ปะ เราไม่ได้เสียบปลั๊กปะ อ๋อ นี่ครับ
ควายภูเขาเรียกควายภูเขา
ควายภูเขาไม่ใช่แพ้ภูเขานะควายภูเขา มันจะกินท่าดีๆหน่อยไม่ได้ไงวะ แล้วในนี้ก็ ต่อไปผมก็จะปลูกนะในแปลงมังคุดนี่นะครับก็จะปลูกเอา หญ้านี่มาปลูกนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ จะดันเป็นนาเป็นนา ไอ้หญ้าไนมาปลูกนะครับนี่ เนี่ยตามร่องแปลงมังคุดเนี่ยแปลงมังคุดนี่พ่อผมปลูกมาประมาณ30 ปีได้แล้วเนี่ย พวกตามร่องพวกนี้ครับเนี่ยฮะ 2-3 ร่องนี้2 ร่องนี้น่าจะได้เยอะครับนะฮะน่าจะได้เยอะ น่าจะได้เยอะนี่ น่าจะโอ้โหเต็ม มานี่ เจ้านินบุรพา ไป กระดูกใหญ่ครับ เฮ้ยทำไมเข่ามันด้านวะเนี่ย เฮ้ยทำไมเข่าด้านวะเฮ้ย ฮะ เดี๋ยวไปลงน้ำนะฮะเดี๋ยวเราไปดูก็ ที่ของผมก็จะติดอยู่ชายน้ำนะครับ ในส่วนปลายของที่จะเป็นห้วยนะครับบ้านผมเรียกห้วย ไป นี่ครับ บ้านผมเรียกห้วย นี่ เดิน ออนแอนออนแอน นั่นโหวิ่งเฮ้ยมันวิ่งไล่หมาหรือวิ่งอะไรอ่ะ มันวิ่งไล่หมานะครับก็เป็นห้วยเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เป็นทางเดินควายเดี๋ยวพาไปเที่ยว นะฮะ นี่ครับก็น้ำก็เป็นแบบนี้ฮะน้ำใสๆ นะครับ น้ำใสๆแบบนี้ ต้องมากันหน่อยว่ะเปิ้ลต้องเอาเชือกมากันตรงนี้หน่อย เอาลวดมากันตรงนี้หน่อยให้มันลงทางเดียวเพราะถ้าลงไม่นั้นมัน เดี๋ยวทรายมันลงไปหมด เนี่ยต้องเอากันตรงนี้หน่อยนะ เนี่ยมันลงนี้หมดเนี่ยเห็นไหม เอาให้มันลงแค่ช่องนี้พอ นี่ครับลงมาแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวลงไปแช่ เพลินๆนี่ฮะฟิล แช่น้ำของควาย เอา เฮ้ยแต่มันเกี่ยวว่ะ มันเพิ่งลงวะเนี่ย เดี๋ยวมันเกี่ยวแล้วเนี่ย นี่ครับ ลงมาแล้ว ดำผุบดำว่าย นี่ครับ โอ้ นี่ก็คือบรรยากาศที่บ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะครับนี่ ตอนนี้นะครับ นี่ สวัสดีคุณสุชาติด้วยนะครับสวัสดีพี่ติตี้บ้านควายชมพูศรีสะเกษด้วยนะครับนี่ฮะ โห ชั่วโมงนี้บอกเลยว่า ตัวนี้แบบ ได้น้ำดีมากนอนน้ำได้ดีมากนะตัวนี้แบบ ใช้คำว่าพอนอนน้ำไปตัวนี้เงาดำเงาเลยฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นที่ที่เขาเอาไว้นอนน้ำนะครับ เป็นฝายอยู่ด้านหลัง นะครับเป็นเรียกว่าเป็นแถวบ้านผมเรียกห้วยนะฮะนี่ บรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกับชายหาดนะฮะ ผมก็น้ำก็ใสแบบนี้ครับน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแหวกว่ายปทุมมาอยู่ไหวน้ำใสไหลตลอด นะอันนี้ปลาเต็มเลยอ้าวเฮ้ยเปิ้ล เฮ้ยทำไมตรงนั้นน้ำมัน ตอนแรก โอ้ ฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ก็แช่ได้นะครับแต่เราไม่ได้ให้ไปฝั่งนี้ นะครับเราไม่ได้ให้ไปฝั่งนี้ ตลิ่งก็มีพังไปบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพอหญ้าขึ้นก็คงไม่น่าจะพัง นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะ น้ำไหลมาตลอดครับเห็นปลายน้ำไหมฮะนู่นเลย นะปลายน้ำนู่นเลยครับไหลมาตลอด นะครับนี่ฮะ น้ำไหลอย่างนี้เลยน้ำใสแจ้วเลย นะครับนี่ฮะ ก็ เป็นบรรยากาศนะฮะวันนี้ก็พาครอบครัวมาที่นี่นะครับ นี่ บรรยากาศเดี๋ยวค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะภูมิทัศน์แล้วค่อยๆปรับความสวยงามไปเรื่อยๆนี่ น้ำก็จะไหลทั้งวันครับเย็นเจี๊ยบ นี่ฮะน้ำไหลทั้งวัน น้ำไหลตลอดนะครับเป็นสายน้ำไหลอย่างนี้เลย นี่ครับ นอนกันเพลินๆ ตัวหอมชึ่ง นะครับ อ่ะ นี่ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ บ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะครับตอนนี้มีควายเหลืออยู่ที่นี่5ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางมา7ทั้งหมด7ตัวนะครับมาจากบ้านอาจารย์อุ่นนะครับเพราะว่าส่งไปผสม เอาทำไมขึ้นเร็วแล้วเร็วจังอะ กำลังจะไอ้นี่เลยทำไมขึ้นเร็วจังอะ เออ รีบขึ้นไปไหนอะ รีบขึ้นไปไหนอะ นี่ครับดูกันลาไปกับเจ้าน้ำเหนือดีกว่า ควาย5เซียน น้ำเหนือบ๊ายบาย น้ำเหนือบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายทุกท่านเลย นะครับเอ้า มันยังไงเกิดขึ้นเนี่ยงงเลย แชร์แป๊บเดียวเองขึ้นแล้ว นะครับขึ้นแล้วไปแล้วฮะนี่ฮะ น้ำเหนือยังขี้ไม่สุดเลย โอเค บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ